สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ จากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำวิธีการโขลกเครื่องแกงเขียวหวานเจค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาทำแกงเขียวหวานเจมาฝากเพื่อนๆค่ะ และมาดูวิธีการทำแล้วก็มาอิ่มบุญด้วยกันกับเมนูนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเครื่องแกงเขียวหวานเจ เมื่อคลิปที่แล้วที่แอดมินได้ตำไว้นะ ใครยังไม่ได้ไปดูหรือว่าอยากจะไปดูวิธีการทำวิธีตำวิธีโขลกนะแอดมินจะแปะลิงก์วิธีการตำไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปค่ะ ในส่วนของผักที่ใส่ในวันนี้ใส่เป็นหน่อไม้แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ ต่อไปก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าใช้อยู่ที่ 1-2 เม็ด ความหอมวันนี้แกงเขียวหวานขาดไม่ได้เลยก็คือใบโหระพาค่ะ และในส่วนของเนื้อสัตว์ในวันนี้แอดมินใช้ในส่วนของเนื้อเทียมค่ะ เป็นเนื้อหมูเทียมทำจากถั่วเหลืองค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นโปรตีนเกษตรก็ได้นะคะนำไปแช่น้ำก่อน ในส่วนของกะทิแอดมินก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ 250 มิลลิลิตรค่ะ จะใช้กล่องยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ต่อไปมาเริ่มทำค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปในกระทะ ส่วนหางกะทิแอดมินก็จะเอาน้ำเปล่าใส่ลงไปในกล่องนี้ก็จะกลายเป็นหางกะทิค่ะ ตั้งไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆแบบนี้ประมาณ 5 นาที เพื่อที่จะให้กะทิแตกมันได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อครบแล้ว 5 นาทีค่ะ ก็ใส่เครื่องแกงลงไป และไฟที่ใช้ตรงนี้ก็ใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ ค่อยๆละลายเครื่องแกงให้เข้ากันไปกับน้ำกะทินะคะ จนกว่ากะทิจะแตกมัน วันนี้ในส่วนของเนื้อก็คือใช้เป็นโปรตีนเกษตรหรือว่าหมูเทียม จะไม่มีน้ำมันเข้ามาเลย เพราะฉะนั้นน้ำแกงจะต้องเป็นน้ำแกงที่แตกมันจากกะทินะ เพราะฉะนั้นค่ะมันที่อยู่ในกะทิจะต้องไม่ใช้น้ำมันนะคะ จะต้อง เป็นกะทิที่แตกมันออกมา ความกลมกล่อมของน้ำแกงก็จะหอมแล้วก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ กะทิที่แตกมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละยี่ห้อด้วยค่ะ เพื่อนๆก็เวลาทำไปนานๆก็จะรู้และจะเข้าใจเองว่ายี่ห้อไหนแตกมันง่ายหรือว่าไม่ง่ายนะ และขั้นตอนนี้กะทิแตกมันเรียบร้อยแล้ว ใส่หมูเทียมลงไปเนื้อหมูเทียมนะ หรือว่าเป็นโปรตีนเกษตรก็ได้ค่ะ และนี่แล้วแต่ที่เราชอบเลย และต่อไปค่ะ หางกะทิค่ะ ใส่ลงไป หางกะทิแอดมินก็ทำง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเราก็เอาน้ำเทใส่ลงไปในกล่องก็จะได้กะทิที่มีความเจือจาง นี่แหละค่ะที่เรียกว่าหางกะทินะ นี่ก็คือการใช้หางกะทินะสำหรับคนที่ใช้กะทิกล่องค่ะ ไม่ได้คั้นเองก็ใช้แบบที่แอดมินทำนะ และตรงนี้ถ้าใครไม่มีหางกะทิจริงๆก็เติมเป็นน้ำเปล่าลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตั้งน้ำแกงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำแกงจะเดือดจัดๆ ก่อนที่จะใส่อะไรลงไปน้ำแกงต้องเดือดจัดๆก่อนค่ะ และขั้นตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้ว ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่มะเขือลงไป เดี๋ยวมาพูดในส่วนของวัตถุดิบนะคะ มะเขือเมื่อกี้เราแช่น้ำไว้ หน่อไม้เราแช่น้ำไว้ เพราะฉะนั้นเขาจะอมน้ำ พออมน้ำเนี่ยเราก็จะใส่ลงไปในน้ำแกง พอผักเริ่มจะสุกนะคะ เขาจะคายน้ำออกมา ตรงนี้น้ำจากกระทะของเราเนี่ย จากที่น้อยๆเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมา ในการเติมหางกะทิเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็คือว่าอย่าเพิ่งไปเติมเยอะนั่นเองค่ะ อันนี้ก็พอเริ่มสุกแล้ว น้ำก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แอดมินก็เติมน้ำลงไปอีกค่ะ และส่วนความข้นของน้ำแกงนะ แอดมินก็จะเอาที่ประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะ ประมาณนี้แหละค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะปรุงรสชาติใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย ความเค็มแอดมินใช้เป็นซีอิ๊วขาวเจค่ะ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไป ปรุงรสชาติก็แค่นี้พอค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่ซีอิ๊วขาวก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือแทนน้ำปลา ปรุงไปชิมไปเอารสชาติที่เราชอบแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าลงไป แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ทีนี้แกงเขียวหวานเจของเราก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว รอแค่ใบโหระพาส่งกลิ่นหอมขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้แกงเขียวหวานเจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงเขียวหวานเจค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็เป็นเมนูที่เจแล้วก็อิ่มบุญไปด้วยกันกับเมนูนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ